เราภูมิใจการบินไทยของเรา
ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ค่ะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเลย อยากจะเดินทางเข้าไปมากมายเลยเนื่องจากว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
อืมครับ
มีสถาปัตยกรรมนะคะที่เป็นมรดกโลกมากมายเลย และล่าสุดค่ะสถานที่ท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมนะคะก็คือที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์อูด้งค่ะ
อืมครับ อืมครับอูด้งหลายๆคนก็คงรู้จักนะครับก็คือเป็นคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวของคนญี่ปุ่นเขานั่นเองนะครับเป็นเส้นใหญ่ๆหน่อยหนึ่งนะครับเขาสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นมานะครับก็เพื่อเป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่าเผยแพร่อาหารที่เป็นอาหารประจำชาติของเขานะครับให้คนทั่วโลกได้รู้จักนะครับรวมถึงมีการพยายามเป็นการอนุรักษ์ด้วยนะครับอาหารพื้นเมืองของเขาเนี่ยให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยได้รู้จักกันต่อไปด้วยนะครับไปติดตามรายละเอียดกันเลยครับ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ เส้นอูด้งนะคะอาจจะไม่ใช่สิ่งที่น่าเก็บสะสมไว้ในพิพิธภัณฑ์สักเท่าไหร่ค่ะแต่สำหรับชาวญี่ปุ่นเส้นอูด้งเนี่ยถือว่าเป็นอาหารที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมการทานของเขาที่โดดเด่นมากๆเลยนี่ก็เลยเป็นที่มาค่ะของพิพิธภัณฑ์เกียวโตกีออนอูด้งค่ะตั้งอยู่ในเมืองเกียวโตของประเทศญี่ปุ่น
อืม
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะตั้งแต่เปิดให้บริการเนี่ยก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทั้งชาวญี่ปุ่นเองรวมถึงนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
อืมครับคุณอิชิมาซาโตะนะครับเป็นพันธรารักษ์บอกว่าสาเหตุที่มีการสร้างพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมาในเมืองเกียวโต
うどん博物館を京都で一つは伝統文化の発祥の地が、京都であると、
ก็เพราะว่าเกียวโตเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของ
もともと都が京都である。
อืม
วัฒนธรรมต่างๆของญี่ปุ่นนะครับรวมถึงเป็นเมืองหลวงเก่าแล้วก็เป็นที่ประทับของราชวงศ์ซึ่งในอดีตเนี่ยชาวญี่ปุ่นนิยมรับประทานอูด้งในเทศกาลสำคัญๆนะครับแล้วก็ตามโอกาสพิเศษด้วยซึ่งจัดขึ้นในพระราชวังเท่านั้นโดยผู้ที่ทำหน้าที่ปรุงอูด้งก็มา
ค่ะ
その都
จากทั่วประเทศแหละครับนะครับเนื่องจากพวกเขาเนี่ยกลับไปที่บ้านเกิดแล้วก็นำสูตรอูด้งต่างๆเนี่ยติดตัวมาด้วยนะ
では行事祭事イベントごとがあるときに、うどんが作られてました。
อือ
ครับจน
で
หือ
กลายเป็นวัฒนธรรม
そのうどんを作る人たちが日本全国から集まって
แพร่หลายไปทั่ว ทาง
ค่ะ
京都の都で働いて。
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็เลยเปิดให้บริการเพื่อจัดแสดงเมนูอูด้งของญี่ปุ่นทุกๆชนิดนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะคือนอกจากมีข้อมูลเรื่องราวประวัติความเป็นมาแล้วภายในค่ะเขายังเปิดเป็นเหมือนว่าร้านอาหารด้วยให้นักท่องเที่ยวค่ะได้ลิ้มลองรสชาติอูด้งจากท้องถิ่นต่างๆถึง
อืม
45 ชนิดเลยอย่างเช่นสูตรดั้งเดิมค่ะที่มีส่วนผสมหลักๆก็คือแป้งสาลีน้ำแล้วก็เกลืออันนี้เนี่ยมีอยู่แล้ว
อืมครับ
ส่วนอูด้งที่ได้รับความนิยมค่ะก็คืออูด้งฮิราคาวะนะคะจากจังหวัด กุมเมะค่ะที่ทำเป็นเส้นแบนๆนะคะเขาบอกว่าเป็นเส้นใหญ่ราวประมาณ10เซนติเมตรเลยแล้วก็มีอูด้งไมโอเกะค่ะจากเมืองซาโนะ
อืม อืมครับ
อูด้งของที่นี่ค่ะเขาบอกว่าเอกลักษณ์เนี่ยคือทำเหมือนกับว่าเป็นรูปใบหูอะไรแบบนั้น
อืมครับ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีอูด้งบางชนิดค่ะที่ใส่ส่วนผสมแตกต่างออกไปอย่างเช่นอูด้งอูเมะนะคะจากจังหวัดวากายามะค่ะที่เขาใส่ลูกพลัมเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนผสมเลยโดยที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะดึงดูดนักท่องเที่ยวเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยมาประมาณ 30,000 คนเลยที่อยากมาชิมอูด้งแบบนี้ค่ะ
อืม ครับด้านหัวหน้าพ่อครัวของพิพิธภัณฑ์นะครับก็บอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมักจะเลือกรับประทานอูด้งสูตรแปลกๆมากกว่าเส้นอูด้งแบบดั้งเดิมนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้รับประทานของแปลกๆมากนักนั่นเองนะครับส่วนใครที่ติดใจรสชาติของอูด้งแบบต่างๆทางพิพิธภัณฑ์นะครับก็มีอูด้งถึง100ชนิดครับจากทั่วประเทศให้เลือกซื้อกลับไปปรุงทานเองที่บ้านหรือว่าจะไปเป็นของฝากก็ได้นะครับ
อืม อืม ค่ะทางนี้เนี่ยประเทศญี่ปุ่นเขาค่ะก็มีความพยายามในการอนุรักษ์แล้วก็เผยแพร่อูด้งเนี่ยให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลยนอกจากมีพิพิธภัณฑ์ที่เป็นทางการแบบนี้แล้วค่ะในกรุงโตเกียวในเมืองหลวงเนี่ยก็มีพ่อครัวคนหนึ่งค่ะหัวใสเลยเปิดเป็นไนท์คลับอูด้งค่ะที่มีชื่อว่าเทคโนอูด้งไนท์คลับที่นี่ค่ะเขาก็จะเปิดเพลงที่มีจังหวะคึกคักสนุกสนานให้ผู้คนเนี่ยออกมาเต้นรำกันสุดเหวี่ยงแต่แทนที่จะเต้นบนฟลอร์ธรรมดาพวกเขานะคะจะต้องเหยียบย่ำแป้งอูด้งในถุงพลาสติกด้วยเป็นเหมือนกับว่าเป็นการนวดแป้งไปในตัวเมื่อได้ที่แล้วค่ะก็เอาไปส่งให้พ่อครัวเขาก็จะปรุงเป็นอาหารออกมาให้ทานเลยค่ะ
อืมครับ ครับ อื มครับ อืม ครับจะทานกันลงหรือเปล่าไม่ทราบนะครับกิจกรรมที่ว่านี้นะครับพ่อครัวหลายคนเนี่ยอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าไม่ใช่วัฒนธรรมการปรุงอาหารที่ถูกต้องนักแต่สำหรับวัยรุ่นแล้วนะครับมาไนท์คลับแห่งนี้กลับบอกว่ากิจกรรมแบบนี้แหละครับทำให้พวกเขาเนี่ยหันมาสนใจศิลปะการปรุงอาหารมากขึ้นแล้วก็มองว่าเป็นเรื่องสนุกพร้อมทั้งบอกว่าถ้ามีโอกาสนะครับจะเข้าครัวแล้วก็ทำเส้นอูด้งด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งดูครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
คือพูดถึงนะคะอาหารดั้งเดิมเนี่ยบางทีอาหารไทยก็เหมือนกันมีขั้นตอนในการทำอะไรยุ่งยากไงคือเด็กสมัยใหม่อาจจะบอกว่าโหยขั้นตอนยากแบบนี้ไม่เอาดีกว่าก็เลยต้องเลือกสรรวิธีแบบนี้แหละค่ะอย่างการเปิดไนท์คลับแบบนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจได้ดีค่ะ
ครับ อืมใช่ครับ อืมครับ อืม ครับของญี่ปุ่นเขามีพิพิธภัณฑ์อูด้งนะครับบ้านเรานี่ต้องพิพิธภัณฑ์อะไรดีล่ะส้มตำ
อืม ค่ะ อืมน่าสนใจนะคะ
นะน่าจะเหมาะนะครับของเราก็มีตำหลายแบบนะครับตำนัวตำซั่วตำอะไรผมก็
ค่ะ อืม
จำไม่ค่อยได้แต่มีเป็น 10 ชนิดเลยนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับเผื่อใครสนใจนะครับเอาละครับช่วงนี้พักกันอีกสักครู่นะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับช่วงหน้ายังมีเรื่องที่น่าสนใจรออยู่นะครับสักครู่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ